คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามาเป็นการให้สัมภาษณ์จากคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสำหรับความคืบหน้าการแจกเงินหมื่นให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือว่าเงินหมื่นเฟส 2นะครับที่ลุ้นกันอยู่ว่าจะได้ภายในเดือนมกราคมนั้นเนี่ยนะครับ จะได้ภายในวันไหนจะได้ก่อนตรุษจีนวันที่ 29 มกราคมจริงหรือไม่ ล่าสุดนักข่าวไปสอบถามก่อนที่คุณพิชัยจะเดินทางเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเจ้าตัวบอกว่าเงินจะเข้า ในวันจันทร์ที่ 27 มกราคมนี้นะฮะอันนี้คือการให้สัมภาษณ์ยืนยันจากคุณพิชัยชุนหวชิระ จันทร์ที่ 27 มกราคมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาจะแจกเฉพาะกลุ่มผู้สูงวัยที่ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็ไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับส่วนคนที่ ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่าจะไปได้ในช่องทางไหนอย่างไรเพราะรัฐบาลเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะยังไม่สามารถให้คำตอบผ่านสื่อมวลชนยังไม่สามารถให้คำตอบผ่านนักข่าวไปได้ก็คงต้องรอกันต่อไปเพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยสอบถามผมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ27 มกราคมเฉพาะคนที่ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐส่วนคนอื่นๆรอฟังข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วยบอกต่อช่วยแชร์ช่วยส่งต่อข้อมูลข่าวสารนี้ออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รอคอยได้รับทราบกันด้วยนะครับ
แหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับ1ชุดนี่จะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนู2 เม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ นี่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง10 ชิ้นอ่ะ นะเน้น150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดู ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเลยเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้2-3 ปีแล้วครับ3 ปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละ139จากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละ139น้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ139อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ139นะ139น้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรีอันนี้หมูแผ่น